สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับผมได้มีโอกาสมาร่วมนะครับสัมผัสกับบรรยากาศใหม่ๆของรถของทางค่ายยามาฮ่าที่เปิดตัวกันมานะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่ายังไม่เปิดเผยความลับนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยถึงเวลาที่สามารถที่จะเปิดเผยได้แล้วก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนั่นก็คือตัวของ New Yamaha PG วัน นะครับรถสไตล์ของครอบครัวที่เป็นลักษณะของรถที่สามารถที่จะขี่ลุยก็ได้หรือว่าจะขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามีการว้าวเกิดขึ้นเพราะเนื่องจากว่าอย่างแรกเลยที่มันน่าสนใจมากๆเนื่องจากว่าทาง Yamaha เนี่ยมีการเปิดราคากันมาแล้วครับในวันนี้ซึ่งต้องบอกว่าถูกกว่าตัวที่เคยเป็นตัวเวอร์ชันที่หนึ่งของทาง PG วัน นะครับณขณะนั้นเนี่ยเปิดตัวอยู่ หกหมื่น กว่าบาทแต่วันนี้ครับเปิดราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งเขาให้อะไรมาเพิ่มเติมมาหลายๆอย่างเลยนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับในสไตล์ของตัวของ New Yamaha PG วัน เนี่ยมันเป็นรถแบบไหนหนึ่งก็คือแน่นอนมันเป็นรถสไตล์ของรถครอบครัวนะครับซึ่งเป็นรถครอบครัวที่สามารถที่จะขี่ลุยได้นะฮะในระดับหนึ่งเลยเพราะเนื่องจากว่าในเรื่องของรูปทรงอย่างที่เพื่อนๆเห็นก็คือออกแบบมามีความสูงของตัวท้องรถนะครับมาด้านบนเนี่ยค่อนข้างจะสูงอยู่คือสามารถที่จะหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ในระดับหนึ่งนะครับรวมถึงในเรื่องของตัวที่เป็นลักษณะของตัวโช้คอัพหน้าจะเห็นได้ว่าตัวของโช้คอัพหน้าของ New PG วัน นั้นถึงแม้ว่าจะเป็น telescopic ก็ตามนะครับแต่ว่าจะมีตัวของยางกันฝุ่นยางกันโคลนเอามาให้ด้วยซึ่งนั่นหมายความว่ามันออกแบบมาเพื่อที่จะเอาไว้สำหรับการลุยกันในเรื่องของสิ่งที่เป็นสิ่งแปลกปลอมเนี่ยเข้าไปในซีลโช้คจะทำให้ซีลโช้คนั้นพังนั่นเองนะครับตัวของไฟที่เป็นลักษณะของไฟแบบแนววินเทจนะฮะก็จะเป็นโคมกลมแล้วก็จะมีใช้เป็นหลอดฮาโลเจนแล้วก็มีตัวหลอดไฟหรี่นะครับรวมถึงไฟท้ายครับก็เป็นไฟท้ายทรงกลมนะครับที่ออกแบบมาให้เป็นสไตล์ของย้อนยุคเช่นกันซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ตั้งแต่ตัวของ gen ที่หนึ่งแล้วต่อไปครับเรามาดูในเรื่องของรูปทรงกันแน่นอนรูปทรงเนี่ยยังคงเป็นเอกลักษณ์เดิมเหมือนกับตัวที่เป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับแต่ว่าเพิ่มเติมมาก็คือว่ามีมาใหม่ทั้งหมดด้วยกันสี่สีตามนี้เลยก็คือสีเทาสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีน้ำตาลนะครับผมนี่คือสีใหม่ gen ใหม่ล่าสุดของตัวเวอร์ชันสองที่เป็นตัว New PG วัน นะครับตามต่อด้วยสิ่งที่อัปเกรดมาเพิ่มเติมครับเพื่อความปลอดภัยมากขึ้นก็คือในเรื่องของระบบเบรกครับจะเห็นได้ว่าตัวของระบบเบรกด้านหน้านั้นนะครับมีการเพิ่มขนาดของไซส์ของตัวจานดิสให้ใหญ่ขึ้นนะครับขนาดนี้เนี่ยจานดิสของตัว New Yamaha PG วัน นั้นมีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับเป็น สองร้อยสี่สิบห้า มิลและก็มาพร้อมกับตัวของระบบเบรกที่เป็นระบบเบรก ABS ถ้าเกิดว่าสังเกตดูก็คือจะมีตัวของแผ่นนะครับนี่จะเป็นลักษณะของตัวแผ่นเพลท ABS นะครับแผ่นเซ็นเซอร์แล้วก็จะมีตัวที่เป็นตัวกันในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ ABS อยู่ตรงนี้นะครับออกแบบมาคือป้องกันไม่ให้ ไปกระทบกระทั่งจนกระทั่งเสียหายนะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นตัวของดิสเบรกนะครับเป็นคาลิปเปอร์ดิสเบรกที่เป็น pot เดียวนะครับผมอันนี้คือคร่าวๆส่วนปั๊มบนยังเป็นปั๊มเดิมอยู่แต่ว่าจากที่ได้พูดคุยมาเนี่ยตัวของระบบเบรก ABS ของเขาเนี่ยออกแบบมาให้สามารถที่จะใช้งานได้ครอบคลุมหมดเลยทั้งในเรื่องของการลุยหรือว่าการขี่ปกติจะมีตัวของเซ็นเซอร์ของ ABS เนี่ยอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะฮะตรงสันกลางตรงนี้นะครับก็คือถอดตัวของ fairing ของพลาสติกออกปั๊บก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้อยู่ตรงนี้นะครับพูดง่ายๆก็คือว่าเดินสายมาปึ้งๆเข้า ABS แล้วก็กระจายส่งไปที่ตัวของเบรกหน้าแทนนะครับอันนี้คือคร่าวๆที่เพิ่มเติมมานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาทำให้เราขี่ได้สนุกมากขึ้นก็คือในเรื่องของตัวยางครับ ตัวยางของ New Yamaha PG วัน นั้น ดูแล้วคล้ายๆของเดิมนะครับแต่จริงๆไม่ใช่ก็คือเขาจะมีในเรื่องของตัวดอกยางที่มีขนาดกว้างมากขึ้น ก็คือของเดิมเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะห่างกันเยอะแต่ตอนนี้เนี่ยออกแบบมาเนี่ยให้มันมีลักษณะคือความกว้างของตัวยางเนี่ยมันติดกันมากขึ้นนะครับเพื่ออะไรก็คือหนึ่งลดในเรื่องของเสียงสองคือสามารถที่จะใช้ใน on-road ได้ดีขึ้นนะครับก็ยังสามารถที่จะเอาไปลุยได้อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมนี่ก็คือสิ่งที่ทาง Yamaha เพิ่มเติมมาให้นะครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงก็คือยังอยู่ในเงื่อนไขของตัวล้อกระทะนะครับที่เป็นขนาด สิบหก นิ้วที่มีหน้ากว้างค่อนข้างกว้างมากๆนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เพิ่มเติมมาให้นะครับรวมถึงการอัปเกรดใหม่ก็คือตัวของหน้าจอครับ หน้าจอของ New Yamaha PG วัน นั้นมีการเปลี่ยนใหม่นะครับจากเดิมที่เป็นลักษณะของตัวอนาล็อกเข็มณขณะนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นหน้าจอดิจิตอล แอล ซี ดี เรียบร้อยแล้วซึ่งก็ต้องบอกว่ามีมาตรวัดครบถ้วนหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัววัดรอบก็ดีเกณฑ์น้ำมันก็ดีนะครับหรือว่าความเร็วแล้วก็ตำแหน่งไฟบอกเกียร์ที่เป็นตัวดิจิตอลทั้งหมดนะครับแล้วก็สามารถที่จะกดเลือกได้นะครับมีปุ่มกดอยู่ว่าคุณต้องการจะดูอะไรเช่นดู โอ ดี โอ เช่นดูในเรื่องของทริปที่วิ่งนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนสีนะครับหรือว่า เวลาที่คุณวิ่งเนี่ยนะครับตัวของ PG วัน เนี่ยต้องบอกกันว่าถังน้ำมันเนี่ยอยู่ด้านด้านในนะครับอยู่ตรงนี้นะครับอยู่เปิดต้องเปิดเบาะออกมาก็คือเป็นกุญแจแบบธรรมดาทั่วไปอย่างนี้นะครับนี่คือกุญแจของเขาให้มาสองดอกนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะจิ้มเปิดได้อ่านี่เปิดออกมาปั๊บนี่ก็คือบริเวณของถังน้ำมันของ PG วัน นะครับก็เปิดปกติตัวของถังน้ำมันนั้นจะมีขนาดอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง ลิตรนะครับ ห้าจุดหนึ่ง ลิตรอ่าซึ่ง ตัวที่เป็นตัวของหน้าปัดใหม่เนี่ยจะมีทริป F ด้วยนะครับทริป F ก็คือทริปที่ถ้าเกิดว่าทั่วๆไปเนี่ยจะบอกว่าอ๋อทริป F คือเอาไว้ดูในเรื่องของระยะทางที่วิ่งได้ถูกไหมครับที่เหลือแต่ว่าของ PG วัน จะไม่ใช่ครับตัวทริป F เนี่ยจะเป็นลักษณะของการโชว์เมื่อไรก็ตามที่มันลดลงไปเนี่ยนะครับตัวของ ไฟโชว์ที่เป็นไฟของตัว เกจน้ำมันเนี่ยมันกระพริบเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเข้าสู่ Trip F ทันทีนะครับแล้วก็พอเป็น Trip F ปั๊บเนี่ยคุณก็สามารถที่จะวิ่งได้อีกประมาณสัก ขั้นต่ำประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ โล เพราะว่าตัวของถังสำรองหรือว่าถังที่ขึ้นโชว์ของ Trip F เนี่ยมันสามารถที่จะวิ่งได้อีกประมาณสักจุดห้าหรือว่าประมาณครึ่งลิตรนั่นเองนะครับผมก็คือพูดง่ายคือ safe เลยก็คือประมาณ สิบห้า โลหลังจากที่ขึ้น Trip F เนี่ยคุณสามารถที่จะวิ่งได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเครื่องตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ประหยัดน้ำมันพอสมควรนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของเบาะนะครับจะมีตัวของเบาะหลังมาให้นะฮะเบาะหน้าก็นั่งสบายนะครับทรงนั่งสบายดี ตัวของ ท่านั่งนะครับตัวของแฮนด์ถือว่าออกแบบมาให้เป็นลักษณะของ street use ก็ได้ หรือว่าจะให้เป็นลักษณะของการลุยนะครับก็ก็พอทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะให้มันมี performance ในการลุยมากกว่านี้ คือในกรณีที่คุณจะแปลงรถให้เอาไปลุยได้จริง ๆ ก็อาจจะมีการยกแฮนด์ขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้มันสามารถที่จะควบคุมรถได้ดีมากขึ้นนะครับเบาะถือว่าโอเคนะครับนั่งได้เต็มเต็มเต็มเลยนะครับ ยังมีพื้นที่เหลือสำหรับคนที่มีsizing ที่ใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็ตัวของเบาะนั่งหลังก็ยังออกแบบมาให้สามารถที่จะให้สายซ้อนเนี่ยนั่งได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีมือกันตกอยู่ตรงนี้ ซึ่งคุณก็สามารถที่จะใส่ rack ข้างหลังได้เพื่อที่จะใส่กล่องได้ ซึ่งก็จะมีตัวที่เป็นตัวโชว์นะครับจากทางร้านสำนักแต่งเนี่ยเขามีการใส่ตัวของกล่องแต่งเอาไว้ให้ เพื่อจะให้เป็นไอเดียสำหรับการเดินทางนั่นเองนะครับผมสรุปคือตรงนี้เนี่ยถือว่านั่งได้ในในในระดับที่ว่าขี่เพลินขี่สบายอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตัวของท่อไอเสีย ท่อไอเสียเนี่ยยังเป็นทรงเดิมอยู่นะครับผมแต่ว่าณขณะนี้เนี่ยผมเห็นว่ามีหลาย ๆสำนักแต่งเนี่ยจะทำการยกตัวท่อขึ้นมาเป็นลักษณะของท่อที่เป็น tracker นะครับซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยทาง Yamaha เองก็จะมีของแต่งที่เป็น accessory ด้วยนะครับรู้สึกว่าจะเป็นท่อของทาง Vamos นะครับซึ่งวันนี้ก็นำเอามาโชว์ให้เราได้เห็นกันด้วยนะฮะก็เอาไปว่าของแต่งเนี่ยมีพร้อมในการรองรับให้เจ้า New Yamaha PG วัน ของคุณนั้นสามารถที่จะเดินทางได้อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับตัวของ New Yamaha PG วัน ที่ผมชอบนะครับในสไตล์ของรถครอบครัวก็คือตัวของเกียร์เพราะเนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยเราจะใช้ลักษณะของการงัดเกียร์ขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่าตัวของขาเกียร์ของ PG วัน นั้นยังเป็นลักษณะคือสามารถที่จะใช้ส้นเท้านะครับในการที่จะ change เกียร์ลงได้ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นอ่าเป็นปกติเลยของรถครอบครัวที่ให้เราใช้งานได้อย่างสบายๆนะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของตัวชุดเกียร์นั่นเองนะครับ ตัวของเครื่องยนต์นะครับก็ยังคงเป็นเครื่องบล็อกเดิมนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องที่ประหยัดน้ำมันมาก แล้วก็เครื่องตัวนี้เนี่ยถือว่ามีคนนำไปแต่งกันเยอะพอสมควรแล้ว อัตราทดของเกียร์ต้นถือว่าจัดมากนะครับ ปลายอาจจะไม่ได้ไปเท่าไหร่มากมายนัก แต่ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะเพิ่ม performance รถนั้นของแต่งของ PG วัน นั้นต้องบอกว่าสามารถที่จะนำมายัดใส่กับตัวของ Yamaha Finn ได้เลยนะครับ ก็คือ up ซี ซี หรือว่าทำกำลังอัดอะไรก็แล้วแต่กรณีที่คุณไม่พอใจกับความเร็วปลาย แต่ถามว่าความเร็วปลายนั้นเพียงพอไหมผมก็ต้องบอกว่ามันเพียงพอแล้วสำหรับรถที่เป็นสไตล์นี้นะครับผม ส่วน อื่นๆเบรกที่เป็นเบรกดรัมด้านหลังเนี่ยถามว่าเอาอยู่ไหมก็จริงๆแล้วรถใน segment นี้เนี่ยส่วนมากแล้วก็จะเป็นเบรกดรัมเบรกหลังนะครับผมก็เอาอยู่เพียงแต่ว่าด้านหน้านั้นผมต้องบอกว่ามันเบรกดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนด้วยในเรื่องของตัวของดิสเบรกที่จานใหญ่ขึ้นแล้วก็ในเรื่องของตัวที่เป็น ABS ที่ใส่เข้ามาให้กับในเรื่องของ รูปทรงนะครับแล้วก็ยางที่ออกแบบมาให้ขี่แล้วดีกว่าเดิมไม่ดังเดิมนะครับผมอันนี้ก็คือคร่าวๆที่ผมพอที่จะบอกได้ว่าเออมันแจ๋วมากพร้อมกับในเรื่องของราคา ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเนี่ยถือว่าว้าวมากนะครับเพราะว่ารถสไตล์นี้เนี่ยเมื่อก่อนขายอยู่ หกหมื่น กว่าบาทวันนี้มาตีราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทฉะนั้นก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบในเรื่องของการใช้รถในสไตล์ของครอบครัวแล้วนำไปเดินทางได้นะครับผม สำหรับการทดสอบครั้งนี้นะครับก็ต้องบอกว่าทาง Yamaha นั้นจัดเส้นทางให้ค่อนข้างโหดครับเพราะเนื่องจากว่าเราได้ลุยในรูปแบบของออฟโรดแบบเต็มๆนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีนงมีเนินให้โดดอะไรมากมายนักแต่ต้องบอกว่ารถนั้นควบคุมได้ง่ายมากขึ้นนะครับรวมถึงระบบเบรกใหม่ก็สามารถที่จะเบรกได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับโดยรวมสำหรับการขี่ออฟโรดนั้นกับยางตัวใหม่ก็ไม่ได้ลื่นแต่อย่างใดครับถือว่าโอเคเลยสำหรับในเรื่องของ on-road ครับหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันนั้นขี่ดีครับคล่องตัวเกียร์ต่อเกียร์นี่ไวมากๆนะครับที่สำคัญก็คือว่าตัวยางใหม่นั้นเงียบลงกว่าเดิมมากมายครับรวมถึงเรื่องของการ handling เทโค้งต่างๆก็ถือว่าโอเคเลยฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น off-road หรือว่า on-road ก็ตามครับสามารถที่จะมันทุก day เท่ทุกทางได้อย่างแน่นอนครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับผมเพราะว่าหนึ่งคือในเรื่องของสไตล์ของมันนะครับเพราะว่าอย่างสไตล์ของมันเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่า มันออกแบบมาเนี่ยคล้ายๆกับกึ่งๆ Enduro เลยด้วยซ้ำนะครับผมอย่างเช่นตัวของโช้คอัพหน้าที่ผมบอกไปโช้คอัพหลังที่สูงนะครับโดยรวมครับ ผมว่ามัน คุ้มค่ากว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าของเดิม หกหมื่น กว่าเนาะอันนี้ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับกับการออกแบบมาแล้วมีฟังก์ชันการใช้งานที่ดีกว่าเดิมนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณสนใจตัวของ New Yamaha PG วัน ก็แนะนำแล้วกันณขณะนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทไปดูกันได้ที่ Yamaha Square ใกล้บ้านท่านทุกสาขาเลยมีทั้งหมดด้วยกันสี่สีให้คุณเลือกนะครับชอบสีไหนก็จัดไปละกันรวมถึงตอนนี้เนี่ยทาง Yamaha เองเนี่ยได้มีการโคนะครับกับทางทิพยประกันภัยครับสำหรับคนที่ออกรถซื้อเจ้า New Yamaha PG วัน เนี่ยรับไปเลยครับประกันอุบัติเหตุนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทซึ่งสามารถที่จะมีการชดเชยได้เนี่ยวันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สาม วันเท่ากับว่าคุณเจ็บสามวันเกิดอุบัติเหตุปั๊บคุณได้ไปเลย สี่พันห้าร้อย บาทเป็นการชดเชยรายได้ที่คุณสูญเสียไปนะครับรวมถึงอีกอย่างนึงครับที่คุณลืมไม่ได้เลยก็คือสโลแกนเขาคือห้าปี ห้าหมื่น โล กับการ warranty ที่ยาวนานที่สุดแล้วสำหรับค่าย Yamaha นะครับก็คือพูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เอาไปซนไม่ได้เอาไปตรงไปแต่งอะไรมากมายเนี่ยขี่เข้าศูนย์เช็คระยะหมด ห้า ปี ห้าหมื่น โลมีปัญหาปั๊บ Yamaha เคลมให้หมดเลย นี่ก็คือข้อดีของ Yamaha ยุคใหม่ขนาดนี้ครับเอาครับนี่ก็คือตัวของ New Yamaha PG วัน ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับใครสนใจอย่างที่บอกไป ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท รีบๆเลยสี่สีสี่สไตล์ให้คุณเลือกครับโอเคครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ